จะขออ้างอิงอเดชอำนาจบารมีองค์พระธาตุพนมปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวท่านนมัสการคุณความรักษาคุณสองพระองค์
สวัสดีค่ะ FC ครูดาพา FC เดินชม ความงดงามของ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
บริเวณวัด พระธาตุพนมนะคะ ที่เห็นตระหง่านอยู่ข้างหน้าสวยงามเหลืองอลามคือองค์พระธาตุพนมนะทุกคนนะคะสวยงามมากๆนะครูดาจะพาเดินชมในหลายๆมุมหลายๆบรรยากาศนะคะทุกคนนะ นี่นะ ผู้คนถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะหนาแน่นนะพอดีพอดีเดินเนาะทุกคนนะ เป็นการมาเคารพสักการะพระธาตุเป็นประจำอยู่แล้วนะแล้วด้านหน้ามีงานนะ ฉลองครบรอบ 99 ปีนะ ของ การนะ พิธีนะ พุทธาภิเษกนะคะ ก็เลย
หย่อนใส่ตู้นั่นเลยก็ได้จ้าคุณแม่ลงซื้อมันผ่ายาวๆไปทั้งพุ่นทั้งสนพุ่นก็มีอยู่เลยจ้า
มีกิจกรรม ควบคู่ไปกับการมารับเดินชม นะความงดงามขององค์พระธาตุพนม
เกียรติหลายๆซื้อพี่น้องป้องไปเฮามีเพิ่นก็เขียนลงไป
นะ สวยมากนะทุกคนครูดาพาเดินไปทีละมุมละมุมนะทุกคนนะ งดงามจริงๆค่ะทุกคนนะ
ถวายซื้อโดยพุทธบูชาต่อองค์พระธาตุพนม
สวยมากมุมนี้สาธุสาธุสาธ
เป็นความสุขของเพิ่นเป็นที่ได้ว่า
ุ
มาร่วมเป็นบุญมาร่วมเป็นกุศล